เฟรช อริศรา หลังต้องอยู่ในห้องแคบ เฟรช อริศรา อีกแล้วค่ะ เพราะในตอนนี้เจ้าตัวมีละครถึง สาม เรื่องเรียกได้ว่าแฟนๆ จะเห็นหน้าเขาทั้ง เจ็ด วันเลยทีเดียว แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ เธอต้องต่อสู้กับอะไรมากมาย เป็นทั้งเด็กไร้บ้าน ต้องทำงานตั้งแต่เด็ก ล่าสุดคือวิ่งงาน เจ็ด วันรวด ไม่มีเวลาพักผ่อน เฟรชมีเวลาพักผ่อนเพราะว่าบางทีไม่ได้ถ่ายละครเต็มทั้ง สี่ วัน แต่ว่ามาออกทีเดียวกันค่ะ ให้เห็นหน้าทั้ง เจ็ด วัน สาม เรื่อง เดี๋ยวจะเป็น สี่ เรื่องแล้ว แต่เห็นว่าสมัยก่อนลำบาก เฟรชบอกว่าลำบากมากๆ แม่ก็เช่าห้องห้องหนึ่ง แล้วก็อยู่ด้วยกัน ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน พอถึงเช้าก็ต้องผลัดกันเข้าห้องน้ำแล้วไปโรงเรียน พอมาถึงวันหนึ่งพ่อเสียแม่ก็เริ่มทำงานมากขึ้น จากขายของชำที่บ้าน ก็ต้องรับจ้างซักรีด ขายข้าวต้ม คราวนี้เราก็ต้องอยู่เป็นลูกมือ ตอนเช้าแม่ก็ให้รีดผ้า เย็นกลับมาก็ซักผ้าในตอนนั้นไม่มีเครื่องซักผ้าก็ต้องซักมือเองค่ะ แต่รายได้ก็ยังไม่พอ เพราะว่าหลานบางคนหาค่าใช้จ่ายไม่พอ เราก็ต้องทำอะไรมากขึ้น แม่ก็ขายข้าวต้มมาได้พักใหญ่ ไม่ไหวก็เหนื่อย